สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อมาแล้วมาแล้วมาลาลาแน่จังน้อยมือนี่ มือออกหวยออกสำลีจังมา มันติดภาระหลายอย่างพี่น้องเอ้ยซึ่ง ติดภาระหลายอย่างก็เลยมาซาแน่จังน้อยพี่น้องขอโทษขออภัยกับท่านอยู่ดอกเนาะ กับมือแรง สองทุ่มครึ่งคนดอกเนาะในเวลาหลายชั่วโมงอยู่ได้เบิ่งกันอยู่เนาะ ได้เบิ่งกันหลายๆอยู่ เบิ่งกันโดนๆ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ของสองเซียนนั่นละ ลาวพัฒนาเซียนหน้าดีกับเซียน ป้าตาลนั่นละพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วคนผู้ถาค่อยกับจิมีอยู่เนาะ ผู้กับมาซาเนี่ยจักหน่อย ขออภัยขออภัย คือว่ามัน หลายอย่างทรงปันว่าท่านเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีแนวเคียงโหลดเร็ว บ่มี ไวไฟ พี่น้องเอ้ย โหลดไปเน็ตธรรมดา เน็ตไล่เดือนธรรมดา บางเที่ยวก็เร็วบางเที่ยวก็ช้าอยู่กับฟ้ากับฝนแม่พี่น้อง บางเที่ยวก็สิบ สามสิบสี่สิบนาทีก็ได้บางเที่ยวกันโดนก็นั่นมันเป็น ยากยากอยู่ เดี๋ยวแต่มือของเขาดอกมือเน็ตเขาสะดวกมือเน็ตบ่สะดวกไหม ก็เลยมีสาแน่ก็สิท่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะขออภัยหลายๆอย่างที่ว่าท่านได้ส่งก็ยังหลายอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ยังอยู่สองอย่างแต่ว่าเอา เหล้าสักก่อน เหล้าสามัคคีก็ยังหาอีกตัวที่สามว่าท่านได้อยู่ ตัวเหล้าสามัคคีหาว่าท่านเห็นอยู่แล้วนี่สิได้ส่งสามเหล้าเด้อเหล้าสามัคคีอย่างหนึ่งก็สิส่งสามเหล้า เบิ่งสามเหล้าเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแต่เหล้า เหล้าสามัคคีอาจสิบ่เห็นอาจสิเห็นตั้งแต่เหล้าไอ้ นั่นล่ะ อาจสิเห็นแต่เหล้าสันติภาพกับเหล้า ประชาชนลาวกับเอกตาท่านละคันมันเห็นว่า ท่านอยู่ดอกสิเอาให้เบิ่งหมดนั่นละ แต่ว่าหางสิบ่ได้ลงเต็มสูตรเนาะพี่น้องเนาะ มันเห็น สูตรแรกบ่เห็น เห็นแต่สูตรเดียว จัก อันช่องท้ายถอดกับจักท้ายถอดมาแบบใดดอก ลังเทียก็มาดีลังเทียก็มาบ่ดีคือคือคัดคัดค่าค่าไหมพี่น้อง เอามาเบิ่งลาวพัฒนานี่ชุดนี้มาดีดีชุดลาวพัฒนานี่ผู้ท้ายถอดมาแกงอยู่ แต่ว่าอย่างอื่นบ่ดีปานใด ลาวพัฒนานี่มาดีอยู่ลาวพัฒนารัฐบาลหมู่นี่มาดีอยู่ ลาวสามัคคีนี่อยากคัดของแน่จักหน่อย ลาว ประตูใส่ก็มาดีพี่น้อง ประตูใส่มื้อเช้านี่ก็แตกเด้อสอง สองลาวพุ่นเด้อแต่ว่าจักใดบ่ได้ดอกผู้คนผู้ติดตามก็ได้แล้วแต่ทักษะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ก็ให้ไว้ว่าให้รูดน้ำ ให้ ให้รูดน้ำให้จอน้ำ ก็ว่าหลายโตพี่น้องเนาะให้มา ทั้งหมดกะสี่คู่หนึ่ง กับว่านักว่าว่านักว่าหลายไปในดอกเอ้าโอ้หลายใหญ่ห่าง ลาวพัฒนามาแล้วพี่น้องจัดกันเลยเด้อ เขามาจัดกันเขามาจัดกันเขามาเบิ่งกัน มาแล้วมาแล้ว พี่น้องรอทาเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวมาจัดกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาสองเซียน เซียนหน้าดีกับเซียนป้าตานมาแล้ว ลาวพัฒนาสองเซียน มาแล้วมาให้พี่น้องเห็นแล้วใส่ละยุใส่ละ รายการก็ได้ นี่รายการก็มาแล้ว ของเซียนหน้าดีพี่น้อง เซียนหน้าดีมาเที่ยวนี้มาให้สามตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อของเซียนหน้าดี เซียนหน้าดีเอาวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อน เที่ยวนี้ให้สามตัวน้ำ วิ่ง หนึ่งวิ่งหก หลุด หลุด หลุดหนึ่งหลุดหก หลุดหนึ่งหลุดหก หนึ่งกับหกหลุด จับคู่ จับคู่ หนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งแปด สองหนึ่ง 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 สามหนึ่ง สามหนึ่ง เขียนลุดหน้าเอียงหน้าเอียงหลังนะพี่น้องโอ้ย ว่าเป็นท่าเขียนเอียงเอียงนี่ปูนี่ก็ได้ ให้เลขสามตัวมานำพี่น้อง บ่เคยให้สามตัวให้มาเลย เที่ยวนี้ แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งหก เราบ่เคยให้มาในเราให้มาเที่ยวนี่ แปดหนึ่งหกหกหนึ่งแปด เป็นเลขตัวเดียวกลับกันพี่น้อง แปดหนึ่งหกหกหนึ่งแปด แปดหนึ่งหกหกหนึ่งแปด เสียนหน้าดีกับว่าหลายตัวพี่น้องเที่ยวนี้บ่มาหลายตัวเด้อ หน้าบ่หลายตัวคือเที่ยวทีนี้มาหน่อยๆเข้มๆเที่ยวมามีทั้งบนทั้งล่าง ทีนี้เราให้มาแต่บนอย่างเดียวบนล่างบนล่างอะไรว่ามันบนอย่างเดียวดอกอันให้มาซ้ำนี่คือบนล่างพี่น้อง โอ้ยเรื่องเอาตัวระวังให้เพิ่นตัว ตัวกันไหม ตัวระวังตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ทั้งหน้านี่เนาะตัวกัน เขียนหน่อยๆหน่อยๆก็ได้ดอกเริ่มเริ่มเริ่มเอาลงตัวกันสองตัว แปดหก แปดหกนี่เลขตัวกันเริ่มเอาลงไหม นี่เอาไว้นี่ละขีดไว้นี้ ว้าเริ่ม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  บานนี้ของเซียนปาตานพี่น้อง เซียนปาตาน เบื้องนั้นเราต้องเบื้องตัวกลมตัวเน้นตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ เขียนหมดสุดโตกันทั้งทีนั่นทีเดียว สรุปทีเดียวไปเลย เซียน ปาตาน ปาตาน เซียนปาตาน เซียนปาตาน วิ่ง วิ่ง เลขวิ่งเซียนปาตาน แปดกับหก แปดหก ลูด รูด แปดรูดหก จับคู่ เดี๋ยวจังขีด จับคู่ให้ก่อน จับคู่หก หกสาม หกสี่ หกสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ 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 แปดสาม แปดสาม แปดสี่ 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 อันนี้เขียนบ่ชัด มึกสิหมดแล้ว เบิ่งชัดๆพี่น้อง ศูนย์ หกสามนี่เบอร์โทร ผู้ใดได้เลขดีโทรมาบอกสิเอาออกอากาศให้เด้อพี่น้องเด้อ หกสามศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด ปู่ขุน ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว มาแล้วลาวพัฒนาของสองเซียนพี่น้อง เซียนป้าตานกับเซียนหน้าดีมาแล้วมาแล้ว เอามาให้พี่น้องเบิ้ง เอาไปจัดกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ของเซียนป้าตานเลขวิ่งเริ่มขีดตัวเลขวิ่ง หกกับแปดแปดกับหกกลมหกเด้อพี่น้องเด่นหก ของเซียน หน้าดีว่าเด่นว่าถอกันมัดเลย ของเซียนหน้าดีวันที่เก้าสิงหาคมเด้อพี่น้องเด้อจับโค มาเป็นการเสียเวลาทวนให้เบิ้ง หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่ หนึ่งแปดสองหนึ่งสามหนึ่ง สามตัวหัวตาสิให้จะโดนแล้วหัวตาสิให้สามตัวมา แปด หนึ่งหกหกหนึ่งแปดเป็นตัวเดียวกันนะพี่น้องกลับไปกลับมาเนาะ ตัวกันนั่นแปดหกพี่น้อง บัดนี้ก็เพิ่นก็ให้ตัวกลมเพิ่นกลมให้อยู่สองตัว คือกลม หนึ่งหก กลมหนึ่งหก กลมหนึ่งแปด นี่ของเซียนนาดี ของเซียนป้าตันก็มี หกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ วิ่งกระลูดแปดลูดหกเนาะพี่น้องเนาะ ให้กลมเดียวฟันตัวเดียวของเซียนปาตาน หกกับสามพี่น้อง นี่คือของเซียนปาตานฟันแล้ว หกสาม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้แคปหน้าจอ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ ของสองเซียนรอบที่แล้วกับบ่เขาดอกพี่น้อง คือว่าแล้วเนาะมันก็มีหลุดมีเขาธรรมดามันเป็นเลขคำนวณพี่น้องเอ้ย ลางเทียกับเขาเต็มเต็มลางเทียกับบ่เขาลางเทียกับหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยย่ำหลุด ย่ำเขากะโชคดีกันสุขูสุขคนนะมื้อนี้อาจจะเขาหรือบ่เขากับบ่รู้จักกันกะ ก็ตามคบบอกคบจาเขาเจ้าก็ว่าการันตีแหละพี่น้องเอ้ย เขาคักๆละเนาะ อันนี้ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง ตัวได้มักกะจัดตัวได้ขัดกะพาน เพิ่นก็ว่าเพิ่นคักๆกันละเนาะเฮาก็เบิ่งมาคือว่าก็เข้าเข้าลุดๆกันมาธรรมดาละพี่น้องเอ้ย เพิ่นอืมเพิ่นก็ว่าของเพิ่นเข้าเนาะเพิ่นก็ ให้มาลงก็ลงนำเพิ่นนี่แหละลงตามเพิ่นว่าน่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่ามาตรฐานเที่ยวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุขคนร่ำรวยมื้อแลง ถือ เลขเล่ารวยเลขเล่ามึงกันนะเงินเต็มกระเป๋าเต็มถุงเต็มไตเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกันเงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าอ่างแน่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสุขูสุขคน โศกโศกมันมันเฮงเฮงปังปัง พ้อกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี